หมอครับ ผมเป็นโรค D.I.D ตอนที่ 16 หลังจากที่ทันสินีกลับไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงครินอยู่กับคุณหมออินทัศสองคนในบ้าน อินทัศได้ฟังสิ่งที่เขาอยากรู้จากทันสินี เพียงแต่สิ่งที่ได้มาก็ไม่ค่อยได้ไขความกระจ่างให้อินทัศมากเท่าไหร่ เขารู้ว่าตอนที่ครินยังเรียนอยู่สองคนพี่น้องสนิทสนมกันมาก แต่พอครินใกล้เรียนจบด้วยความที่เธอไม่ค่อยได้กลับประเทศไทยเท่าไหร่ พอกลับมาเยี่ยมบ้านอีกครั้ง เมื่อหลายสิบปีก่อน ก็เห็นว่าครินกับกีได้มีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่ อีกทั้งครินได้ขอย้ายออกจากบ้านมาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว แต่เธอก็ยังไม่เคยถามถึงประเด็นพวกนี้สักครั้ง รอให้หลานชายสบายใจอยากเล่าเองจะดีกว่า ยิ่งตอนนี้ครินก็ป่วยทางใจอยู่ด้วย ครั้นจะบังคับถามไปก็คงไร้คำตอบอยู่ดี ครินเดินมานั่งลงบนโซฟาข้างๆคุณหมออินทัศ ทั้งสองมองหน้ากัน สายตาครินแสดงออกมาว่าอีกฝ่ายคงมีเรื่องอะไรกับเขาเป็นแน่ สุดท้ายอินทัศก็ตัดสินใจเอ่ยขึ้นว่า คุณเปลี่ยนใจได้ไหม ได้ยินแบบนั้นครินก็เลิกคิ้วก่อนจะจ้องหน้าคุณหมอนิ่ง สองมือหนาของคุณหมอประสานกันไว้ก่อนเขาจะบีบมือตัวเองไปมาแบบไม่รู้ตัว เรื่องเปลี่ยนหมอรักษาคุณ ตอนนี้หมอศิวาไม่น่าไว้ใจ ผมกำลังตามหาความจริงอยู่ คนที่คุณควรอยู่ห่างๆไว้ก็คือหมอศิวานะครินทร์ คุณคงไม่ได้ไม่พอใจจนต้องใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานของตัวเองหรอกใช่ไหมครับ อินทัศถอนใจ ฟังหมอนะครินทร์ หมอศิวาทำเรื่องที่อันตรายมาก ก่อนที่จะถูกย้ายมาที่นี่ เขาทำเรื่องผิดกฎหมาย เกือบทำคนไข้เสียชีวิตมาแล้ว แม้นครินทร์จะฟังสิ่งที่อินทัศเล่าด้วยความตั้งใจ แต่เขากลับไม่ได้เชื่อในสิ่งที่อีกคนเล่ามา หมอที่ไหนจะฆ่าคนไข้ได้ลงคอล่ะ ถึงจะเป็นแบบนั้น ครินทร์ก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่มันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว หากเขาเป็นอะไรไป ก็คงจะห้ามโชคชะตานี้ไม่ได้ อินทัศเล่าต่อว่า หมอศิวาอยากทำเคสของคุณให้ผ่านการประเมิน เขาไม่ใช่คนดีที่จะรักษาคุณให้หายได้หรอกนะ ที่เขาต้องการก็คือคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคไร้อัตลักษณ์ เคสของคุณเป็นเคสที่หายาก แน่นอนว่าหมอศิวาไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆ ครินนิ่งไป เขาพยักหน้าตอบไปว่า ผมจะคิดดูอีกที หลังจากที่ผมเข้ารับการรักษา จนกว่าจะมั่นใจว่าหมอศิวากำลังทำเรื่องอย่างที่คุณว่าจริงๆ มันไม่ทันแล้วนะคริน อินทัศเอ่ยเสียงจริงจังขึ้น ตอนนี้ได้เวลาที่ผมต้องทำงานแล้วครับ เชิญคุณหมอกลับก่อนจะดีกว่า ครินได้แต่พูดเชิญอีกฝ่ายให้กลับไป อินทัศถอนหายใจ เขาพยักหน้า แต่สายตาก็ยังจดจ้องไปที่ครินอยู่ไม่วาง ไว้เจอกันที่โรงพยาบาล เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก คุณอย่าไว้ใจหมอศิวามากจนเกินไปล่ะ อินทัศพูดจบก็ลุกออกจากบ้านของครินไป อินทัศได้เข้ามาพบผู้อำนวยการในทันทีเมื่อเข้าเวร เรื่องนี้มันสำคัญมากนะครับผอ.ถ้าเรารอหลักฐานมารวบตัวหมอศิวา ครินคงแย่แล้ว ชายวัยกลางคนได้ถอนใจ เขาส่ายหน้าไปมาอย่างไร้ความสามารถที่จะช่วยเหลือ ผมไม่มีอำนาจอะไรจริงๆ เรื่องนี้หากจะหยุดหมอศิวาได้คงต้องมีหลักฐานมัดตัวที่มากพอ ผอ.เราไม่มีเวลาแล้ว อินทัศเอ่ยเสียงดัง เขาเริ่มไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ คุณจะให้ผมทำยังไงหมออินทัศ คุณไม่ลองมานั่งตรงนี้ดูล่ะ คุณจะได้รู้ว่ามันกดดันแค่ไหน ผู้อำนวยการตะคอกกลับเสียงดังเช่นกัน เขาเริ่มหัวเสียและตื่นกลัว ตอนนี้คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้อำนวยการยังขี้ขลาด ไม่กล้าทำอะไรหมอในโรงพยาบาลตัวเองได้ ก็คงจะเป็นคำตอบให้อินทัศได้เข้าใจแล้วว่า ผู้อำนวยการคนนี้คงโดนขู่อยู่เป็นแน่ ถ้าผอ.ไม่ช่วย ก็อย่ามาขวางทางผมก็แล้วกัน ทางเดินในโรงพยาบาลแผนกจิตแพทย์ ครินมาตามนัดของหมอศิวา เพื่อเข้ามารับการรักษาต่อจากคุณหมออิน ยังไม่ทันจะเดินเข้าไปในลิฟต์ ครินก็ถูกมือปริศนา กระชากเข้าไปในห้องมืดโดยไม่ทันระวังตัว ครินพยายามดิ้นรนเอาตัวออกจากการเกาะกุม ใบหน้าของเขาถูกมือหนาปิดปากแน่น ระหว่างที่เขากำลังตกใจสุดขีดนั้น เสียงที่คุ้นหูก็เอ่ยขึ้นว่า คริน ผมเอง อินทัศกระซิบเบาๆอีกครั้ง เมื่อเขารับรู้ว่าอีกฝ่ายหัวใจเต้นแรง เกรงว่าจะช็อกไปเสียก่อน สัญญาก่อนนะ ว่าจะไม่ตะโกน ขอผมเปิดไฟก่อน หัวทุยพยักขึ้นลงช้าๆอย่างว่าง่าย หมอเดี๋ยวนี้เขาฉุดคนไข้เข้าห้องมืดแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ เมื่อไฟในห้องสว่างครินก็ได้มองเห็นคนที่ฉุดตัวเขาเข้ามาในนี้ได้ชัดเจน อินทัศน์ทำหน้าเจือนรู้สึกผิด โทษทีไม่มีเวลาได้เจอคุณ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้น่ะ ครินถามอินทัศน์ว่า หมอจะพูดเรื่องหมอศิวาอีกสินะ อินทัศน์พยักหน้า ใบหน้าคมเม้มปาก ก่อนจะตอบครินว่า ผมแค่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณ ครินเลิกคิ้วสงสัย สีหน้าคุณหมอหนุ่มเริ่มจริงจังกว่าเดิม อินทัศน์พูดเสียงทุ้มขึ้นว่า อย่างน้อยรู้ว่าคุณจะไม่หายไป แล้วก็ปลอดภัยไหมก็ยังดี ครินเดินเข้ามาในห้องทำงานของหมอศิวาแล้ว ตอนนี้เขากำลังตอบคำถามของหมอศิวาเกี่ยวกับอาการป่วย หลายคำถามหมอศิวาก็ไม่ได้แตกต่างจากหมออินทัศน์มากนัก แต่สิ่งที่ทำให้ครินแปลกใจมากก็คือ หมอศิวาได้ขอให้ครินทำเหมือนที่หมออินทัศน์เตือนเอาไว้ ครินนึกถึงคำพูดของอินทัศน์ก่อนหน้าที่จะเข้ามา เขานึกถึงสิ่งที่อินทัศน์ได้เตือน หมอศิวาอาจเปลี่ยนยาให้คุณ บางทีเขาอาจจะให้คุณหยุดทานยาที่ผมเป็นคนเขียนใบสั่งยาให้ แล้วเขาจะเป็นคนสั่งยาให้คุณแทน เพราะงั้นตอนนี้คุณต้องเอายาพวกนั้นที่คุณได้มาให้ผมดูก่อน ที่โรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ทางโรงพยาบาลในแผนกจิตเวชมีนักศึกษาแพทย์เข้ามาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลเป็นครั้งแรก การเข้ามาศึกษาดูงานของเหล่านิสิตแพทย์วันนี้ ก็เป็นหนึ่งในการประเมินของบุคลากรทางการแพทย์ ในห้องประชุม นักศึกษาได้แบ่งกลุ่มออกกันเป็น5กลุ่ม โดยการแบ่งกลุ่มละ3คน เพื่อไปเข้าทีมของหมอในการประเมินเคสที่ตัวเองกำลังทำการรักษาอยู่ เอาละวันนี้ทางโรงพยาบาลของพวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้น้องๆคณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยดังเข้าร่วมศึกษาดูงานในครั้งนี้ หวังว่าหลังจากจบโครงการนี้ไปแล้ว หลายคนคงได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนำไปใช้เพื่อรักษาคนไข้ในภายภาคหน้าได้อย่างเต็มที่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ขึ้นกล่าวต้อนรับเหล่านักศึกษาแพทย์ทั้ง15คน ก่อนที่จะนำทีมคุณหมอที่เป็นหัวหน้าทีมแพทย์มายืนเรียงแถวหน้ากระดานเพื่อแนะนำตัว หลังจากทีมแพทย์3ทีมได้แนะนำตัวไปแล้ว คราวนี้เป็นทีมของคุณหมออินทัศน์ ร่างสูงของหมออินทัศน์ที่ยืนอยู่บนเวทีดึงดูดนักศึกษาสาวๆได้ไม่น้อย ขายาวของหมออินก้าวขามาด้านหน้าหนึ่งก้าวก่อนจะแนะนำตัวเสียงดังฟังชัด เสียงหล่อๆของหมออินพูดขึ้นว่า ผมหมออินทัศน์ครับ ยินดีที่ได้พวกคุณเข้าร่วมทีมครับ เสียงปรบมือดังขึ้นลั่นห้องประชุม ลำดับต่อไปก็ถึงคิวของหมอศิวาต้องแนะนำตัวเอง แน่นอนว่าหน้าตาของหมอศิวาก็ทำเอาเหล่าสาวๆดูน่าชื่นตาบานไม่น้อยไปกว่าหมออินทัศสักเท่าไหร่ สวัสดีว่าที่คุณหมอทุกคน อยู่ทีมผมเชื่อได้เลยว่า พวกคุณจะไม่ผิดหวัง ที่เขาจะเอ่ยคือเขาต้องชนะเท่านั้น และเขาก็หันไปมองหมออินทัศที่ยืนอยู่ข้างๆตัวเอง ด้วยสายตาที่มั่นใจจนอินทัศมองออกได้ด้วยตาเดียว การพิจารณาให้คะแนนจะเกิดขึ้นในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี ที่บ้านของครินทร์วันนี้เป็นเวรของหมออินทัศที่ต้องเข้ามาค้าง ทว่าหน้าที่นี้ของเขามันไม่ได้จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าครินทร์ไม่ใช่คนไข้ของเขาที่ต้องรับผิดชอบ แม้จะพูดว่าไม่ใช่แล้ว ก็ไม่ใช่เสมอไป อินทัศยังดูแลครินทร์อยู่เหมือนเดิม เขาเพียงต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ปล่อยให้หมอศิวาเดินนำหน้าไปก่อน เขาเชื่อว่าคนอย่างหมอศิวาคงอยากเอาชนะจนไม่ได้คิดถึงเรื่องที่กำลังจะมาถึงเป็นแน่ อินทัศวางถุงยามากมายลงบนโต๊ะ หมอศิวาเปลี่ยนยาให้คุณจริงๆ ยาพวกนี้ผมจะเก็บเอาไว้ให้พวกเขาตรวจสอบดูอีกที ตอนนี้คุณก็กินยาที่ผมสั่งให้ไปก่อน ครินเลิกคิ้วสงสัย มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ อินทัศถอนใจ ตอนนี้เราไม่ควรไว้ใจใครทั้งนั้น วันนี้ในทีมผมมีรุ่นน้องของหมอศิวาเข้ามาในทีม คงต้องใช้เวลาอีกสักพัก ถึงจะได้มั่นใจว่าหมอศิวามีแผนอะไรอีกไหม พวกเราจะได้จัดการถูก ครินพยักหน้าก่อนเขาจะพูดกับอินทัศว่า วันนี้หมอไม่ต้องพักที่นี่ก็ได้นะ ผมไม่เป็นไรหรอก ใบหน้าคมของหมอส่ายไปมาปฏิเสธทันควัน ไม่ได้ วันนี้หมอขอพื้นที่สำหรับการประชุมลับสักคืนได้หรือเปล่า ครินทำหน้าสงสัย ประชุมลับ เวลา4 ทุ่ม หลังจากครินสงสัยว่าหมออินทัศมีเรื่องลับสุดยอดแบบใดถึงต้องมาขอใช้บ้านเขาเป็นที่ประชุม เพื่อสืบความลับแบบสุดยอดอย่างนี้ และเขาก็ได้คลายความสงสัยเมื่อหมอเสือและคุณสารวัตรเพื่อนรุ่นพี่ของหมออินได้เข้ามานั่งบนโซฟาในห้องทำงานของเขา นี่หมอเสือเพื่อนผม ส่วนนี่คุณสารวัตรหมอก พวกคุณสองคนคงเคยเจอกันแล้วที่โรงพัก อินทัศแนะนำเพื่อนของเขาให้ครินได้คุ้นเคย ครินส่งยิ้มไปให้สองหนุ่มจางๆ หมอเสือเอ่ยขึ้นว่า ผมได้ยินชื่อคุณจากไอ้หมอมันบ่อยๆนะ ได้ยินเสือเพื่อนรักพูดจาซี้ซั้ว เขาก็รีบเอาศอกกระทุ้งไปที่ท้องของหมอเสือทันที หุบปากไปเลยไอ้หมอเสือ หลังจากที่ได้พูดคุยกันอยู่ไม่นาน หมอกก็ได้วางหลักฐานที่เขาต้องบอกให้อินทัศน์และครินทราบ นี่คือรูปผู้หญิงของหมอศิวา ตอนนี้เธอถูกงดเยี่ยม มีเพียงหมอศิวาเท่านั้นที่สามารถเข้าไปพบเธอได้ หมอเสือเอ่ยเสริมอีกว่า พวกเราได้ติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ที่รู้จัก เขาช่วยอะไรได้ไม่มาก แต่พวกเราได้ข้อมูลมาว่าอีก2 อาทิตย์ เธอจะถูกส่งตัวไปที่อื่น อินทัศน์เอ่ยถาม ไปที่ไหน หมอเสือและสารวัตรหมอกส่ายหน้าพร้อมกัน พวกเขาตอบเหมือนกันว่า ไม่รู้ มีเวลาแค่2 อาทิตย์ ตอนนี้พวกเขาต้องหาทางไปพบผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ว่าจะช่วยกันออกความคิดเห็นยังไง ก็มีแต่แผนที่เสี่ยง ครินเหลือบมองหน้าจอมือถือของหมออินทัศน์ที่วางอยู่ตรงหน้า ปรากฏชื่อหญิงสาวที่โทรเข้ามา อินทัศน์หยิบมือถือ ทว่าคุณหมอกลับกดปิดเสียงไปเสียอย่างนั้น อินทัศน์พูดขึ้นว่า โทษที คำขอโทษไม่รู้อินทัศน์จะขอโทษใคร เขาแค่เอ่ยตามมารยาทเท่านั้นเอง หมอเสือเอ่ยถามเพื่อนว่า ทำไมไม่รับล่ะ เรื่องนี้สำคัญกว่า อินทัศน์ตอบ ก่อนจะหันไปมองหน้าคริน ครินเอ่ยขึ้นว่า เดี๋ยวผมไปเอาน้ำขึ้นมาดีกว่า มีใครจะรับกาแฟไหม สารวัตรหมอกยกมือขึ้น ผมขอกาแฟครับ ผมด้วยสิ เสือพูดขึ้น ครินพยักหน้าก่อนจะลุก เสียงอินทัศน์เอ่ยแทรกขึ้น หลายแก้วขนาดนี้ เดี๋ยวหมอช่วยดีกว่า หมอไปรับโทรศัพท์คู่หมั้นเถอะครับ เธอโทรเข้ามาหลายสายแล้วด้วย ครินพูดตัดบท อินทัศน์ทำได้แค่ยืนนิ่ง ตัวแข็งหน้าเจือน เขาพยักหน้าเข้าใจอย่างช้าๆ หลังจากที่คิดว่านี่คงเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างจากครินเพื่อบอกเขาเป็นทางอ้อมว่าอย่ามายุ่งอะไรทำนองนั้น เสือเอ่ยแทรกว่า งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่านะ ไอ้อิน แกไปคุยโทรศัพท์เหอะ สั่นจนเครื่องจะไหม้อยู่แล้ว ว่าแล้วเสือก็รีบเดินตามครินลงไป เพื่อทำของว่างพักเบรกในการประชุมลับครั้งนี้ ว่าไงริสา ผมไม่ค่อยว่างนะ อินทัศต่อสายไปหาริสา ก่อนเขาจะเดินออกมานอกระเบียงห้อง อินไม่มาส่งริสาจริงๆหรอคะ ริสาส่งข้อความบอกคุณไปตั้งแต่เช้า คุณก็ไม่อ่านเลย อินทัศเลิกคิ้ว คุณจะกลับแล้วเหรอ ใช่นะสิคะ คุณไม่เคยใส่ใจริสาเลยสักครั้ง อินใจร้ายที่สุดเลย ริสาวางสายใส่อินทัศทันที หลังจากที่เธอตะคอกใส่เขาได้สำเร็จ วันนี้เป็นวันที่ริสาต้องบินกลับไปเรียนต่อ อินทัศลืมวันกลับของเธอไปสนิทเลย ร่างสูงเดินกลับเข้ามาในห้อง ก่อนจะถอนใจต่อหน้าสารวัตรหมอกไปหนึ่งที หมอกเอ่ยถาม มีเรื่องอะไรหรือเปล่า สาวโทรมาเทหรือไง อินทัศยิ้มแห้ง สาวนะใช่ แต่คนโดนเทน่าจะไม่ใช่ผมแล้วล่ะ